สวัสดีจ้าสบายดียามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมตัวไปใส่บาตรแล้วเด้อพี่น้องเมืองตะเมฆเฮากะ ยุ่งแต่เด็กๆผู้คือกันแต่ตีสามผู้น้ำกันเลย อืม ย่างแล้วไหมลูก ไปน้ำรถไอ้อุ้ยเด้อพี่น้องเด้อฝนตกไอ้อุ้ยมาสู่ไป นี่อันนี้เฮาก็เตรียมเรียบร้อยแล้ว ข้าวต้มเฮาก็อยู่ลุ่มพุ่นแหละพี่น้องขนมที่เฮาเฮ็ดนะ อยู่ลุ่มพุ่น มีดอกไม้เนาะ แล้วก็เอาเงินใส่นี่ใส่บาตรสวรรค์ข้าวแล้วก็นมเนยเนาะ น้ำส้ม อันนี้ของอ้นเด้อพี่น้อง อันนี้อ้นเตรียมให้เออลาพี่น้องเรียบร้อยแล้วจ้า นี่อ้นเตรียมให้เออลากะอันเดียวกันหั่นแหละพี่น้องมีขนม ดอกไม้ธูปเทียน ขนมมันนะก็อยู่หลุมพุ่น มีนมมีน้ำส้มคือกันนี่ ผ้าเบียง อยู่เอาเนนี่ลงวัดจะเอาออกเนาะพี่น้องเนาะ น้องลุงพี่น้อง น้องลุงก็ไปนำเด้อจ้า เพิ่นอันนั้นโรงเรียนพัก พักใส่บาตร แล้วแล้วบ่ทางนั้นทางนั้นกำลังแต่งหน้าอยู่พี่น้อง อันนั้นนะมาหน่อยนี่นะอะตื้อตื้อตื้อมาหน่อยนี่นะ ลาเลย นุ่งเอ้ยอ่านะโอนเอาให้อันเอื้อยนุ่งพี่น้อง บ่ได้เมื่อเอาเครื่อง
เติมคิวอีกก่อน
เออแต่งแล้วนะ
เออ
ลาแต่งพี่น้อง
เออสบายดีพี่น้อง
โอ้ซิวขึ้นเม็ดบักใหญ่
อืม เป็นจังได บน
เออคืออะไร
คืออยู่บ่
เออ เนี่ย
แล้วแหละพี่น้องเอ้ย
สินอ้น
จะได้ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วบ่ ฉีดแล้วน้ำหอมฉีดแล้วเนาะคอยฉีดให้แล้วเนาะ
ดีแล้วดีแล้ว อืม
ก็ไปพอกันอยู่วัดไปเลยพี่น้องมัน ผมกับกูดกูดยองยองคือกันได้นี่เห็นบอกพี่น้อง นะ ผมบนนะเอ้ย
ต้องพูดได้
มีแต่นางมนต์ละผมปกูดพี่น้อง อยู่น้ำพ่อเด้อลูกเด้อแม่ไปใส่บาตรก่อนจังหน่อยแม่มา หายแล้ว
แม่เกยเสือ
หายแล้วได้
อะไรจะไปบ่ลูกใหญ่ก็สิก็เด้ออย่าไปใส่บาตรเด้อ เห็นบ่ บ๊ายบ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 าย
ปลาเพิ่นก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
บายบายบาย
ทั้งสุดเลยอ้นเอาให้ใส่ <laughs> ทั้งเกิบทั้งสินทั้งเสือ
เอ้ย
ใส่สีขาวนี่แหละไป ลงวัดลงวาเนาะ น้องลุงสีชมพูคือเก่า มันอันน่ะบ่ มาก่อนแม่จะสิหยิบให้ มันอยากรุดไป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 พุ่นอยู่น้ำพอเด้อลูกเด้อ
เอาผลทานของท่านโดยเถิดถ้าเป็นทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าเป็นสุขแล้วขอให้
เฮาก็ได้มาฮอดวัดแล้วเด้อจ้า มานั่งข้างนอกเอาพี่น้อง
ขึ้นไป
เพราะว่าทาง
ข้าน้อยเอาคนสังวันพร้อมด้วยครอบครัวอยู่บ้านเมืองอุดมได้หกต้นเงินหนึ่งต้นเพื่ออุทิศไปหาพ่อเฒ่าคุณพ่อเฒ่าสุวิแม่เฒ่าแป้งและ
ทางในก็ คนนั่งก็อยากเต็มเลยนะพี่น้องเอ้ย
หลับไปแล้วนั้นขอจงมาหับจับเอาผลทานของท่านด้วยเถิดสาธุ ขออนุโมทนาสาธุ
น้องลุง
ต่อมาข้าน้อยคือนาง หนูแก้วครอบด้วยครอบครัว ได้
อาบน้ำเด้อพี่น้อง
พาวุตรา
น้องลุงเปลี่ยนใส่กระโปรง
นางสุขคณะพร้อมกันเลยแล้ว ตั้งแต่กันเลย
แม่เราก็หยาดน้ำได้จ้าปะลุง
เออมีจะพอ เออเอามา เนี่ย
อืม
ยกขึ้นชงเลยแน่นอน
ปลานะ
เอาทั้งสุดได้
หยาดน้ำแล้วๆ
ได้
ไป
โลเล่โลเล่
เอาถ้าเบิ่งจำนวนคนหลาย และแม่นให้โนกรรมการของเฮามาเขียงผับบาทเนาะ
เฮาก็ใส่บาตรแล้วเรียบร้อยแล้วจ้าเหลือแต่ไอ้อุ้ยนะถ้าไอ้อุ้ยใส่แล้วก็เพราะว่ามาน้ำเพิ่นพี่น้องเมื่อบ่ได้
อืม พากันเรียบร้อยเลยสองน้องกันใส่นะ
รอไอ้อุ้ยใส่แล้วก่อน คนก็หลายหลายเนาะหลายเนาะเต็มวัด
อืมหลาย
ใครแต่พ้นเช้าตกให้
ไอ้แต่ว่าพ้นเป็นใจเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ค่ะ
ว่าซั่นกะ แสะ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 แต่สามโมงพู้น
บรรยากาศก็ เริ่ม สีแดดๆออกแน่จักหน่อยเพิ่นว่าสิมันสิบ่สายๆแล้วมันสิบ่ตกอีกบ่สะบัดนี่ฮะ
คืออยู่คือสิตกอีกอยู่
มันสิบ่ บ่แรงแล้วมันสิบ่ได้ไปกำจัดตั๊กแตนบ่ซั้นฝนตกค่ะ
อ่ะไปก็ไปเลย
แม่น
ของข้าวปื้อใส่ชมพู่ อ่าผู้เป็นอ้ายเนาะคนเนาะแต่ต้นที่สาม
โอ้ยเจ็บจอเสือ
อ่าต้นที่สามอุทิศไปถึงดวงวิญญาณ
เอ้ยน้อย
อ่าของเท้า
อีเจ้าใช้น้องมีเนื้อมีหนังน้ำเขาเด้หลานกู
แดงใส่ชมพู่ อ่าผู้เป็นอ้ายที่ลงรับไปแล้วขอน้อมมาดวงวิญญาณ
กินหลายๆนี่ไม่ได้กิน
เอ่อมารับเอาบุญกุศลในวันนี้
กินหลายๆเด้อ
เอ่อมีเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
ย่าน่ะกินบ่ได้วิตามินค่ะ กินหลายๆเนี่ย
อามีนาง
มันกินยาค่ะ อืมน้อย
นางแง่พร้อมครอบครัวได้สร้างต้นสามต้นและพาเขา
คือเนี่ยมือตุ๊กตาแหละจะว่ามันซื้อมาจาก โอ้ก็
เอาที่ไปเถิงดวงวิญญาณ
เออมันยาวคือเบี้ยวซะ
ของแม่เฒ่าแตง
อืมเจ้าอยากได้หุ่นสำลีใช่บ่
พ่อเฒ่า สำลี
มันมีเนื้อมีหนังกว่านี้แน่
เท้าลาและเท้าทอง ขอจงมาจงหับจับเอาบุญกุศล
อากาศดีแหละพี่น้องลมเย็นสบายสบาย
ที่ลูกและหลานและอุทิศให้แล้วด้วยคะแนนได้ได้สร้างแต่ในวันนี้ มีครอบครัวของ
สาวเพียวเพียวสาวเพียวเพียว
มีครอบครัวของชาวพี่และนางน้อยเนาะกันเนาะเออและมีใจศรัทธาได้สร้างต้นกระ
สาวเพียวเพียวสาวเพียวเพียว
ขอจงมา อาลาบุญกุศลวันนี้เถิด
หลายปีแล้วพี่น้องบ่ได้มาใส่บาตรรวมรวมกันกับเอื้อยนี่เนาะ
อ้าโตฮอดแล้วสิบปี
มีครอบครัว
ไม่ได้มา
ฮอดบ่
พลังเนาะกันเนาะได้สร้าง
ฮอดเรื่องฮอด บ่ได้เข้าวัดบ่
แต่
ต้นต้น
ได้เข้าว่าพี่
เหิงล่ะ
ผ้าเข่าหลังผ้า
น้องเอ้ยอยู่แต่กับป่ากับดง
เพื่ออุทิศไปถึง
พี่ลากะ อืม
หากะพามาเข้าวัดนำกันนี่เนาะ
ดวงวิญญาณของปู่ที่บนดอนและแม่จันคำ
นั่นแหละมันก็ แต่จริงแต่ตัวเองก็มักใส่บาตรอยู่แต่ว่าตัวเองก็จำเจแต่กับขี้เล็กโยมเหลือเกิน
พอดาที่ล่วงลับไปแล้วขอจะมาจงหับจับเอาบุญกุศลในวันนี้
อยู่แต่กับป่ากับดงพี่น้องเอ้ย
หาอยากหากินเนาะ
นางกองคำ
อืม
และนางกุ้งเนาะกันเนาะไปสร้างต้นกระเท
หาก็หาจนจนดึกจนดื่นจนพอกินได้คันได้เข้าป่าแล้วพี่น้อง
และผ้าเข่าเพื่ออุทิศไปถึงดวง
มื้อนั้นเจ้าคุจิรอดหลายปานใด
โอ้ยในบ่สามสิบห้าโตเขาผลัดชื่อซะแล้วว่าสิ
วิญญาณ ของพ่อเฒ่าเสม และแม่เฒ่า
จะดีได้ว่าจะเอาเมื่อแกงใส่น้ำไหม้ให้แหละ
พัน
อืมหน่อไม้ได้ซะ
อืม
ที่ล่วงลับไป
น้ำไหม้ก็บัก
ต้ม
แล้วขอจงมาจงหับ
อ้ายต้ม
อ่
ว่าสิเฮ็ดแจ่ว
จับเอาบุญ
าหน่อไม้
กะปิ
กุศลในวันนี้เถ
มื้อนั้นบักอ้ายต้มเพิ่น
ิด สาธุ
พากันถ่ายคลิปถ่านไอ้อุ้ยพี่น้องเอ้ย แล้วยังไปใส่บาตรอยู่
บรรยากาศก็เย็นเย็นจะอยากหลับพี่น้องเอ้ย นั่งเอานอนอยู่เก้าอี้ตั้ง งอกๆอยู่โอ้ยว่าได้ใส่บาทแท้
เบิ่งครึมๆเบิ่งสิตกมาอีกแล้วฝนนี่
สิโยนมาซ้ำท้ายเนาะเบิดเดือนนี่แบบเบิดท้ายเดือนนี่สิตกอยู่นี่
ในขณะนี้เนาะขณะเนาะกำลังโอนบาทใส่บาท อาจังสัน
ไอ้อุ้ยเพิ่นก็ไปใส่เด้อพี่น้องเด้อ
อีกสิบห้าวัน เป็นบุญห่อข้าวสลากเนาะขณะเนาะ
วัดอันนี้คน มานิยมมาหลายอยู่เป็นวัดใหญ่เติบอยู่พี่น้อง
เดือนสิบเพ็ญ เดือนเก้าดับห่อข้าวประดับดิน
สถานที่กว้างขวาง หม้องจอดรถจอดรางเนาะ
เดือนสิบเพ็ญห่อข้าวสลาก ยังอีกสิบปลายวันเด้อขณะเด้อ
คนเต็มกุฏิ
ยังอีกสิบห้าวันเนาะ
มาตั้งแต่เจ็ดโมง เจ็ด
ในในก็ตามเนาะขณะเนาะ
เก้าโมง จนจะเก้าโมงแล้วเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย
บุญกุศลนี้ทำไปเรื่อยๆ
นั่งฟังเทศน์ประมาณชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง
มากน้อยก็ตาม ตามกำลังศรัทธาของพวกเราเนาะขณะเนาะ บุญใหญ่ๆอลีนะมื้อนี้ก็คือความสมัคร
อ่ะคลิปนี้เฮาก็ขอเมื่อก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอไปก่อนลาไปก่อนจ้าขอบคุณสุผู้สุคนเข้ามารับชมเด้อจ้าบ๊ายบาย
จังสั้น ตั้ง พ่อบ้านเพิ่นได้ประกาศว่าได้ขณะเด้อ
พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องอย่าเฮือนไปละบาดนี้
เอ่อเพิ่นจะได้ไปฉีดยาในมือ
ผมขยองขยองคือกันเบิดแหละ
ในตอนแรกเนาะขณะเนาะ
อืม
สามคนนี่ยังว่า
มันก็ยุกยักอยู่มันก็ตะนายเนาะ
ไม่รู้
เอ่อเริ่มจากวันเสาร์วันอาทิตย์
ก็ทิ่มซะ